เขาจ้องที่จะเล่นคุณ
อยู่ไหนคะ อ๋อโอเค
โนพี่อยู่สุสานกับมันสองต่อสองพี่อยู่สุสานกับเขาสองต่อสอง
เดี๋ยวหนูวิ่งไปแป๊บ
สองต่อสองจริง อย่า อย่ามาคุกคีงุ้งงิ้งงึมงึมหยุดเดี๋ยวนี้นะ ดึงพี่ไปดิ ดึง
กลางวันมันเป็นจริง มีทุกสิ่งธรรมดา
อู้พี่เกิดสุสานนะ
เกิดตลาด
เกิดแถว
เกิด
โอ้
เกิดบ้านเกชา
ขีดขีด ขีดจุดเกิดฮัน ฮันเตอร์ ฮันเตอร์อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวจุดนี้
เตอร์ ฮันเตอร์อยู่ไหนฮันเตอร์อยู่ไหน
สายขวา ห้องใต้ดินอยู่ไอ้บ้านเกชา
โอ้อีกานะเป็นอีกา
ห้องใต้ดินอยู่เกชา
มันเป็นอีกานะมันส่งอีกามาหาพี่เมื่อกี้นี่ โอเค
เครื่องนี้ล็อกจี้ เครื่องนี้ล็อกเครื่องนี้ล็อก
พี่ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่
ครับ แล้วหนูก็เพิ่งเสียเกม
มีมีใครอยากเป็นสปอนไหมคะส่งมาให้สตาร์เดอร์แล้วสตาร์เดอร์บอกให้โอ้มาจากร้านนี้นะคะเติมให้ส่งให้น้องๆได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ว่ามี มีสปอนไหม รัน รัน รันก็ได้นะรันก็ได้นะเออ
ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาเดี๋ยวโฆษณาให้นะร้านเติมตังค์นะ
โฆษณาให้นะ
เออมาเหอะกลับ
เอาขึ้นทั้งไลฟ์ได้นะ เอาขึ้นทั้งไลฟ์นะเอาโพรโมต
เออเอาขึ้นเอาขึ้นก็ได้นะเออขึ้นในคลิปก็ได้นะเออขึ้นในคลิปได้นะ
เออ ไม่สนหรอก
เออ
ไม่สน เอาเป็นสปอนหน่อยอะ
เออ rate rate ดีๆนะ rate ดี rate ดีมากเลย rate ดีมากเลย หน้าเงินเนาะ
อาดี
หมายถึงกูเนี่ย สภาพ
ไม่ ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่พี่อะ หนูก็กอดคอพี่อยู่ข้าง ๆ
Five minutes later.
อ้าวเพิ่งเห็น
มากเลย
คาร์บอยนี่หว่าเพิ่งเห็นในไอเลนมันเล่น
เครื่อง
มันว้ามาหาพี่ว้ามาหาพี่
อาเลนขาอยู่ไหนคะลูก
ตีแผลจะไปจับ เออประตูเก่าครับ
มา ๆ พี่อยู่ประตูเก่าเหมือนกัน
พี่นะอยู่กับพี่นะ
แม่ค่ะ คุณผู้ชาย ฟังเพลงอะไรนะ
เดี๋ยวอีกค่ะหัวหน้า เดี๋ยวอีกค่ะ
จิ้งโฉงชางเจียงจิงชางจิง
จริงจังจีจู
อะไรพี่เปลี่ยนเพลงก็ได้นะ อะไรพี่เปลี่ยนเพลงเลย เอามาก่อน
โอ้ no
รักแรกแท้คนดีของฉัน
มันจะเอาพี่
แต่วันไหนก็อยาก
อ้ามันจะเอาพี่ มันจ้องที่จะเล่นพี่ มันเล่นพี่แน่ ช่วยด้วย
พี่อยู่ไหนอะพี่
เขาจ้องที่จะเล่นคุณ
พี่อยู่ไหนคะ อ๋อโอเค
โนพี่อยู่สุสานกับมันสองต่อสอง
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูวิ่งไปไป
พี่อยู่สุสานกับเขาสองต่อสอง
ไปแซบ เดี๋ยวหนูวิ่งไปแซบนะ
สองต่อสองจริง อย่า อย่ามาคุกคีงุ้งงิ้งงึมงึมหยุดเดี๋ยวนี้เลย ดึงพี่ไปดิ ดึง กูไว้ใจมึงทำไมเนี่ยเลนกูไว้ใจมึงทำไม
ก็ไม่รู้
เครื่องเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เครื่องชั้น สองเครื่องเอ้ามันโดนรถไฟช็อต
ใช่ เพลงต้องหลบลิขสิทธิ์ไง ถูกต้องๆ
มันโดนรถไฟช็อต มันเรื่องโบ๊ะบ้ามันเกิดขึ้นหลายช็อตมากเมื่อกี้มันคืออะไร
เนาะ
มันมันหลายช็อตมาก
อะไรกันนะครับเนี่ย มาไหม พี่ฮิวไหม
เฮ้ยใครก็ได้ไปซ้ำเครื่องพี่ดีชั้น
เนี่ยพี่
เครื่องไหน
สองอ่ะ
หลงกลัวไม่มีพี่คอนเทนต์ หนองกลัวไม่มีพี่คอนเทนต์
คอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์เก้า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 
เก้าเหรอ
หนองกลัวพี่ไม่มีคอนเทนต์
อ้าวแล้วมันหายไปไหนวะอ้าวแล้วจุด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 เออ
พี่จุ๊กอยู่แถวตรงกลางแบบนะ
Victory is mine
เปิดประตูอยู่นะเปิดประตูอยู่ตรงนี้ว้ายว้ายมาหากูอีกแล้วไม่ได้ละกูนักหนาเนี่ย
กลัวพี่คอนเทนต์หมด <laughs>
ว้ายเอาโดนโอ้โหโดน เฮ้ยปล่อยพี่ตาย
พี่
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
เฮ้ยมีคนมีบ้งนี่นะ
ให้หนุ่มๆ
ใช่หนูมีโบ้ง
มีคนมีบ้งนี่นะ
อุ้ยเขาเห็นหมอ
คิดว่าเขาโยนอีกาไหมน้องพี่
เฮ้ยเฮ้ยจะโดนรถไฟโดนแล้วเพื่อนเพื่อนระวัง
โยนมาแล้วอ่ะ
รถไฟ รถไฟ
โอ้ no อีกาฉันจะรออยู่ในประตูเองไม่ต้องห่วงฉันรับอีกาให้
พี่รอหน่อย
เอ้า
คุณแล้ว
พี่รอหน่อยพี่รอหน่อย
รอหน่อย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 หมอหมอทำเป็นจะมาช่วยที่หมออ่ะ
รอ รออยู่รอ ฉันกำลังจะไปช่วยเองไม่ต้องห่วงนะไว้มาหาฉันสิที่รักที่รักอีฉันร้องเพลงให้ฟัง
มันเห็นเอาเทไปจริงเหรอ
ไปแล้ว
เลนเอากูไปที่เอากูไปที่เฮ้ยเฮ้ยฮิวฮิวฮิวกันหลังบ้านไหม
เขา
ฮิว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 กันก่อนฮิวกันก่อน
ประตูเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ประตูฝั่งนี้ยังไม่เปิดฝั่งนู้นนะเปิดแล้วฝั่งนู้นเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่รัน พี่
หืม
พี่คะ
มีไทยครับมีไทยน้องอะมีไทยแป๊บ
พี่ไว้ใจน้องไหม
เออเออ
นึงนะ
พี่
เออเออ
รอตาแดงหมดก่อนรอตาแดงหมดก่อน
พี่ก็มีพี่ก็มี
เออเราตาแดงหมดสี่สิบหกวิเองลันสี่สิบหกวิ
หูทุกคน หูทุกคนเป็นไงบ้างโอเคเนาะ
สบายดีมี
หูทุกคนโอ
โอ
ตังใช้
เคนะอ่าสบายดีมีตังค์ใช้
เคโอเคสบายดี
แก
รอก่อนรอก่อนอ้าวแม่งเห็นน้องอีกไอ้ห่า
เอาโหแม่งเล็ง
ส่วนใหญ่น้องจะไม่ค่อยมีน้องดูอย่างเดียว
เอ้ย
พี่รันไว้ใจหนูพี่
ขอบคุณ
สามสิบวิสามสิบวิลัน
พี่ได้นะ ไว้ใจเสมอ
เฮ้ยมีคนโดนบ้องเอ๋ประตูประตูประตู
ไทยออกเลยค่ะ
อ้าว
ออกเลยไทย
อ้าว
ออกประตูออกประตูออกประตูมีไทย แล้วกูล่ะ
อ้าว
เฮ้ออะอะว้าไปไหนนะ
เดี๋ยวลงหลุมครับเดี๋ยวลงหลุม
รอรอพี่รอพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ยังออกไปได้
รอพี่ก่อน พี่คิว
พี่ยังออกไม่ได้ พี่เปิดอีกประตูหนึ่งอยู่พี่เปิดอีกประตูหนึ่งอยู่
พี่เราเล่นเอาวีไหมแต่นี้ไม่ได้เล่นเลยลูก
แป๊บนึงนะพี่เปิดอีกประตูหนึ่งอยู่
ไอ้แป๊บนึงร้องเพลงก่อน เธอ
เฮ้ยตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้ว อ้าว
อ่าลงหลุมครับเดี๋ยวน้องลงหลุม
โอเคครับเปิดประตูอยู่แป๊บนึงครับ
ทำไมไปเปิดประตูทำไมพี่ไม่ออกประตูอีกฝั่งนึง
อ้าวก็เมื่อ ก็เมื่อกี้เขาไล่กันอยู่อะพี่กลัวนี่ว่า
พี่ พี่
ไอ้
อเลนวิ่งมาหาพี่ได้ปะ
วิ่งไปหาวิ่ง
พี่บังให้
กำลังวิ่งไปครับกำลังวิ่งไป
ไปหาได้ปะ จะออกจะออกไหมจะออกไหมจะออกไหม
พี่กำลังวิ่งไปหาตรงซอกซอกแคบปรการะหว่าง
ออกได้ไหมออกได้
อย่าแล้วพี่
เก้าอี้อ่ะ
ไหมออกได้ไหม
น้องออกมาประตูแล้ว
โอเคโอเคโอเค
นะอะไรนะวะ
รอบหน้าเอาเอาไว้รอบหน้านั่นเลยนะ
อ้าวตายแล้ว
โอเคปะ
มามาพี่บังให้
ไหน ไหนไหนว่าความบางพี่ไหนวะน่ะ
จะเดินไปลองช่องแคบมะละกาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พี่ช่วยนะไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยกันเดี๋ยวเราไปช่วยกันโอเคปะเดี๋ยวเราช่วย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 
เออแล้วพี่พี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
A few minutes later.
เชื่อวันไหนก็ยังมีเธอ
เดี๋ยวพี่บล็อกให้บล็อกกันสองคนเลย ไปเอาเดี๋ยวมึงวิ่งไปไหนวะน่ะ
พี่คิวบล็อกพี่คิวบล็อกพี่คิวบล็อก
บล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้เล่น
พี่คิวพี่คิวพี่คิวล่อหน่อย
เมื่อกี้มึงตายยังนะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายเพจสองเพจสอง
โอเคโอเคโอเค
พี่คิวพี่คิวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบนึงเดี๋ยวน้องช่วย
ได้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 
อาเลนขึ้นตรงไหนดีวะ ช่วยน้องตรงไหนดีวะไม่มีท้ายพี่คิวรอบ้างนะ
ได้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 
กลับมาสิ กลับมาสิ เกาะพี่เท่าไหร่เกาะพี่เท่าไหร่
เกาะเกาะพี่โอ้ยี่สิบวิเลยเองอะต้องเข้าก่อน
เรายื้อได้เรายื้อได้ รอรอ ได้ได้ได้ว้าว
ว้าว ว้าว ไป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 เออรอบนี้ได้รอบนี้ได้
บัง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 เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องฮิวเดี๋ยวน้องรีบไปน้องรีบไปน้องน้องร้องเพลง
บัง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  เร็วกว่านี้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  เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
น้องร้องเพลง
เร็วกว่านี้
เล่นเล่นเล่น
โอ้ย
เล่นเลย
เออโดนพี่โดนพี่สวย
เล่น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 
สวยพี่สวยสวยลันสวย ลันออกได้ปะลันออกได้ปะเออสวย
เหนื่อยว่ะ <chuckles>
ไม่มีคนมาให้กำลังใจ
เรียนพี่ขอโทษที่บอกแล้วแกพี่ไม่กล้าออกไปตรงนั้นน่ะ พี่ไปพี่ตายน่ะ โอ้สเต็กไอเลนว่ะไอไอไอนี่มันไอค้างแคลนี่แม่งกันซีนกูเก่งนะ
ไหนวะ
ฮะ มึงกี่รอบแล้วเนี่ย จะเอามึงไปทิ้งนะ
พี่คิวพี่พี่คิวพี่
อะไร
เกรซเหรอนั่นน่ะ
จุบลายจุบลาย
มึงไม่ต้องมารักกูไปไกลเลยเกตไม่คุยกับมึงแล้ว
จุบลาย
เราเลิกกัน
พี่คิว
ทำไมรู้สึกมันดูไปแบบออกห่างเราแปลกๆอะ
พี่คิวพี่
ทำไมมึงต้อง skin นี้เนี่ยฮะมึงมี skin อื่นไหมทำไมมึงเอา
จุบลายพี่จุบลาย
skin นี้มาโชว์กู แบนแม่งเลยกูมีอำนาจอ้าห้องมีอยู่โรงงานนะ
โอเคพี่น้องอยู่ในใจอ่ะ
ไม่ได้ถาม
เฮ้ยพี่คิวอ่ะ
เอ๊ะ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 พี่ว่ามีอะไรแปลกๆว่ะเอ๊ะเอ๊ะเกรดจริงด้วย
ออกอะไปละ
เกรดจริงด้วยเกลียดหน้ามึงไม่ต้องมาตามกูเลยมึงไปตามคนอื่น
พี่คิวเดี๋ยวน้องทำประตูวาร์ปให้ตรงไม้นะ
ได้ได้ได้เขาตามพี่ว่ะรัน
<coughs> ตรงไม้พี่พี่มาได้ตรงไม้ได้
เขาตามพี่ประตูไอ้ตรงไม้ใช่ไหมตรงไม้นะ
ได้ค่ะได้ ตรงไม้ด้านล่างตรงอันนั้นน่ะน้องทำประตูวาร์ปให้อยู่
โอเคเลย ไหนว่าประตูวาร์ปอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยแตก
โอ้เสร็จ ไม่ใช่หมอนักร้อง ไม่ใช่หมอนักร้องอ่ะมันร้องเพลงไม่ใช่แต่เป็นแดนซ์แดนซ์แดนซ์
แดช
แล้วกำลังคิดว่าจะไต่แรงสักหน่อย กะจะอยากขึ้นมังกรสักครั้งไปสิไปสิไปสิตายเลยตายเลย
ไปสิก็ไปสิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมเอ๊ะเอ๊ะทำไม
ไปสิ หล่อนก็ไปสิอ้าวหลุดหลุดหลุดโทษโทษโทษไม่ได้มองมัวแต่คุยโทษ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 
เอ๊ะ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 มันแปลกๆนะสุมาริน
โทษโทษไม่ได้มองเมื่อกี้มัวแต่มองนะ
โรงงานนะคะ
เอ้ยมีคนกำลังจะแตกไปในสามเอ้ย
อะไร
ลั่นเปียก
นึงนะ เปียกค่ะ
เปียก
เปียกค่ะเขาจะไปเก็บเหรียญอ่ะ
โดนแน่มึงบิง
จะฆ่ากูแล้วจะฆ่าหนูแล้ว
พี่ว่าน่าจะโดนจับกดน้ำมากกว่าเอ้ยเอาว่ะ
ที่รัก ขอบคุณค่ะที่รัก
เอาว่ะ
สี่
สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า
มันอยู่สิบสองวิพอดีมันอยู่สิบสองวิพอดี
สาม
เออเออหาย
ครับพี่
ยังไง
พี่รันเหมือน
ยังไงยังไงยังไง รันอยู่ไหนวะ
บ้าเอ้ยเขาเข้าไม้ก่อนที่ฉันจะพับน่ะ
โอเค ก็ปกติดีนี่
มาช่วยด้วย
โอ้ยอเลนเรสคิวในเวลาฮีโร่อ้าว เดี๋ยวเวลาฮีโร่
ไปเลยเควินเควิน
มาเลยเควินจะหมัดจะมวยจะอะไรก็เข้ามาเควิน
เออมันจะโมอะไรก็มาเออนั่นแหละป้าแล้วเขาไม่เขาเออเควิน
เครื่องเก่ารันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงมุมแมป
แมปโอเคโอเคโอเค
พระจันทร์นะ ข้างโรงงานขอบคุณค่ะเต
เลนถ้าโดนตีมาหาพี่ได้นะ
อะไร ไม่ลุกแล้ว ไปเลย
ไปแล้วนะครับ
เขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้วโอเคไม่โดนตีเดี๋ยวพี่กลับไปซ้ำเครื่องรันก่อน
เออ น้อง
A few minutes later.
ไปแล้วนะโอเค
กูเห็นกูเห็นรูโอริโอกูปวดหัวเลย
อะไร
รูโอริโอแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รูโอริโอ มันไม่ใช่โอริโอมันเอาออกน้ำ
โอริโอสิบบาทปกติห้าบาทอันนี้โอริโอสิบบาท
เอาออกน้ำไม่เฉยนั่นน่ะ
น่ามีสกรีน collab ของตำรวจหญิงนะแบบประตูเป็นโอริโออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไหวแล้ว
น่าสนใจ
ติ๊ง
โน แล้วกูอยู่ใกล้ไง แล้วกูต้องช่วยไงแล้วกูก็ช่วยกับเกสไม่เป็นไง
ฝาก ฝากทำเครื่องด้วยนะคะ
ได้คลาชอะไร
จะเข้ามาช่วยใช่ไหม
พี่ไปเครื่องให้
น้องไปช่วยครับน้อง
ดู
เดี๋ยวไอ้ประตูวัดตรงนั้นคืออะไรวะน่ะ
อะไรหนูมาซ้ำเครื่องเลนประตูว่ามาซ้ำเครื่อง
เขาเห็นพี่เขาจะปักน้ำอ้อมพี่ ไม่ใช่อะไรคือกูจะปั่นไงประเด็นอ่ะกูอยากปั่นไง
ดิ้นไม่ทันนะเนี่ยเพราะอยู่ใกล้เกิน
วาร์ปพี่มันโคตรใกล้
จังไง
เอาเกินเฟสได้ครับเอาเครื่องนึงให้เสร็จอ่ะพี่
เนี่ยเสร็จแล้วนี่ไง
พี่คิวลงไปช่วยไหวปะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเครื่องสุดท้ายอะเอาเกือบใกล้เสร็จอะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่จะไหวหรือเปล่า
พี่คิว เครื่องสุดท้ายประมาณเจ็ดสิบแล้วอะ
เดี๋ยวปันต่อครับ
อุ้ยเขาเดินขึ้นมาเจอพี่ว่ะ มันเห็นพี่แล้ว โอ้โน โอ้โน
คิดว่าทัน คิดว่าทันทันเฟส
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
สิบเอ็ดครับ
วิ่งลงมาแล้ว
เตรียมเกินเฟสเกินเฟส
ไม่ทัน
เกินเฟสครับเกินเฟสออกก่อนครับ ออกรอบก่อน
เครื่องเตรียมแล้วเครื่องเตรียมแล้ว
Greetings
โอเค greetings
Greetings I have a tie I have a tie
greetings go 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 greetings
โดนตีหนึ่งที่จุดนะครับ
อ้าวแล้วเขาไม่ตีประตู
กูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อีเซโนเซไปแล้ว
ตกใจไหมเนี่ย
ตามใคร
อ้าวไม่รู้
ตามข่อยเลยตามข่อย
อ้าวโอเคเลย
ไปประตูครับไปประตู
โอเคครับโอเคครับ
รอเขาตีอยู่รอให้เขาตีอยู่
เออเลนพี่มีอะไรสารภาพ
ว่า
เมื่อกี้พี่ไม่เห็นว่าเองอยู่ตรงนั้นน่ะพี่นึกว่าอยู่ไอไอเก้าอี้ที่พี่เดินไป
ไม่ตีเขาจะวนน้ำอย่างเดียวเลยคุณพี่
โอเคเลยพี่ โอเคเลยพี่ โอเคเลย
กูขอโทษกูขอโทษ มีคนเตรียมเครื่อง
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่สุรินทร์ค่ะ
เอ อ
ลิน
ถ้ามันปักหอกจุดได้เลยนะคะพี่
โอเค
โอเคเปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่
จุดเลยลูก
เฮ้ย
เฮ้ยไปประตูไปประตู
ประตูเหรอ
ใช่ใช่
ชิบหายแล้วชิบหายฉายที่นี่แล้ว
ตู้ไหนตู้ไหน
ไม่รู้ไปประตู
คิดมากคิดมากพี่ว่าคิดมากหมายถึงประตูคิดมาก อ้าว
อ้าว
และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผมยอมแพ้
เนี่ยพี่บอกแล้วคิดมาก
เขาไม่ไปแล้วพี่เขาไม่ไปแล้วเขาไปบางบุรีแทน
โอเค โอเค
เขาไม่
กู กูสงสารไอ้เลนถ้าไม่มีถ้าไม่มีไอ้รันมานะเมื่อกี้นะ กูว่ามันตาย